เดินทางมูมูเป็นร้านเสริมสวย ออกมาจับจ้ะลูกค้ามาพอดี แตงค่ะ แดกตอน ครึ่งตัว มาเด้อ
จ้าน้ำแซ่บค่ะ
ปลาแดกตอน
อะไรน้ำแซ่บ
แซ่บหลาย
ว่าอย่ายิงตั้งกล้องอีกนะ
เข้าไปดูเด้อ YouTube ยายลินน่ะ
ยายลินเข้ายังไงล่ะ
อะไร
นะ ยูทูบยายลินเข้ายังไงล่ะ
บักมี่
อืม
ของหวาน
บักฮง
บักอะไร ของหวานกับมันมี
ออกมาแล้ว ลูกค้าไปแล้ว
ลูกค้าไปแล้ว
มาจ้าแม่ นานมาแล้ว
แซ่บกะแซ่บโอ้ยปลาแดกจนว่าสิเบิด <laughs> ปลาแดกเอามาเอามาจากพิโลกมันจม
มาจ้า
จกแต่ข้าวเหนียวนี่แหละ
กินโลด
บอกกิน
อืมเรียบร้อย
มาอีกเนี่ย
นี่ปลาแดกตอน
อืม
แซ่บหลาย
แซ่บๆนัวๆมาป้อนเอง
นี่ โอ้ย <laughs> หวงเป็นชีวิตจิตใจเด้อนี่เด้อนี่เนี่ยนี่นี่เอา
อื ม
นี่อื
อืม
ม อืม
ยายลินกินให้ดู
อืม
ทำไมไม่ทำแบบช่อง YouTube ยายลินกินให้ดูทำแบบนี้ไหม
เห็นบ่ <laughs>
<laughs> มาจ้า
อืม
เออ
อร่อยทั้งที
เอาข้าวเหนียวยายลินกินเลย
ตักจนว่าจะหมดแล้ว
อืม
เขาเจ้าเอามาก็ไม่หมด แกงเมื่อเช้า
แกงไอ้นั่นยายลินเมื่อวานแซ่บหมดเลย
เอาเหรอ
ก็แกงเหมือนกันกับที่เกากอยนั่นแหละ
ไอ้โบนว่าอร่อย มันจะตึงเลยเด้มันเด็กช็อตสองเลยเด้เนี่ย
อืม ตำบักหุ่งเด้อตอนเที่ยงค่ะสิ
ดูท้องก่อนนะ <laughs> ว่ามันจะลงไหม
มาจ้ามาจ้าพี่น้อง
แซ่บ คนสวยใส่ปาก
อืม
เออ จุกเข่าเป๊ะเป๊ะ บังกล้องเฉยโอ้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 ย
โอ้ ยอย่านะ โทรศัพท์ยายลินจะล้มจ้า อันนี้พ่อใหญ่โนะชอบใส่อ่อมไข่
อ๋อมันก็อร่อย
เคยกินไหมยายลินอ่อมไข่
จัก
ไม่เคยบอก
ข้าวเหนียวปลาแดกโอ้ยปลาแดกตอนเบิดแล้วแพทเอ้ย
อืม
นี่เอาหัวปลาแดกก็ได้วะนี่ ใส่โอโม่จังสิล่ะ
<laughs>
โอ้ย
อืม
อืม
กินเลย
บักพริกหน่อย
อืม
ยังย่านเจ้าของเพชรอยู่
ไหนมาพริกหน่วย
<laughs> อืม
เอาไปหมดระบอกเด็กๆบ้านยายลิน
เหลือคนนึง
ไอ้อ๋อง
ของหยุดเสาร์อาทิตย์
อืม
ขัดตะเลิกวันหยุดอะไรมันหยุดหมด ทำของส่วนราชการนะ
อยากกินแปะซะเนาะยายลิน
มาอีกแล้ว โอ้มันมันเดี๋ยวมากินข้าวกันทุกวันเดี๋ยวจะได้มีลูกค้า
ค่ะ อืม จ้าบ่จ้า สระผมบ่ จ้าเดี๋ยวกินข้าวอีกสักสามคำ
แป๊บนึงอัน มือช่างติดปลาร้าอยู่
ได้สระผมเลยค่ะ
มากินข้าวหนู
เอาเลยค่ะ สระผมเลยค่ะ
สระผมเร็ว
ผมเลยค่ะ สระเป็นไหม
เพื่อนค่ะ
เก่งจังเลยค่ะ
<laughs> กินให้อิ่มก่อนแป๊บเขารออยู่